อ๋อ
ถ้าฆ่าเซราตัวตรงกลางได้เหมือนกับจะได้ buff ตัวมันใหญ่ๆขึ้นอ่ะเหมือนได้ buff ลูลู
เซราตัวตรงกลาง
มันจะมีเหมือน มันจะมี อยู่ตรงกลางตัวหนึ่งอ่ะตัวแบบตัวเบิ่มเนี่ย
น้องไม่ปิงกูสูงปี๊ดอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวไปตีมันแล้วกัน
ไวรัส
ตัวสายฟ้า มันเป็น เรื่องของไอ้โหมด ตัวแชมเปี้ยนใหม่ เหมือนกับซ้อม teamfight อ่ะคิดง่ายๆโหมดเนี่ย
ปิงกูสูงมากว่ะขึ้นไป400กว่าแล้วอะ ไอสัตว์แบตตาเมื่อกี้ตาก่อนหน้านั้นแม่งกูเดินเปิดวิดีโออัดเอาไว้กูรู้หมดเลยมึงพูดเหี้ยอะไรลับหลังกูไอสัตว์
ไอ้เหี้ยแม็กอะเริ่ม
ไม่มีเสียงอีแม็กนะมีแต่เสียงมึงเลยเนี่ย
มันพิมพ์มา
เหรออ้าวแล้วอย่างนี้คือไงอ่ะเราต้องไม่เลือกไงวะ
ซื้อของ
ซื้อของก่อนเหรอ
ซื้อของก่อน ไม่มีซื้อเลือดนะครับ
ไม่มีซื้อเลือด
ซื้อของ
มึงเห็นจุดตรงนี้ป่ะ
แล้วมันกลับมาซื้ออีกแล้วป่ะพี่แบท
ไม่ได้ไปอย่างเดียวเห็นจุดตรงนี้ไหมเนี่ยเห็นป่ะ
โอเคไป
ที่กูปิงให้ดู 3จุดอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวพอมันเริ่มปุ๊บมึงเลือกเลยว่ามึงจะไปลงตรงไหน แล้วก็ตรงสายฟ้าตรงเนี้ยเห็นป่ะสายฟ้า3จุดตรงเนี้ยเราต้องยึดแล้วมันจะหายไปเลยมันจะเกิดมาใหม่มันจะสะสมคะแนน
เออ อืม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 
แล้วก็พวกพยาบาล ไปแล้ว ยังเอาวะไปดิไปข้างล่างก่อน
ไปไหนอ่ะ
ล่างเห็นไหมเนี่ย
กดไงวะ
อ้าวชิบหายแม่งของยังซื้อไม่เสร็จเลยสัตว์
ไปที่จุดนี้เดียวเลย
กดเดินเลยเหรอ
เอาดิบวก
ไอ้เชี่ยไม่ได้เป็นเลยกู
มีหมอกด้วยเหรอพี่แบทหมอกหงอย
ไอ้เชี่ยปิงสูงปี๊ดเลยว่ะ ครับ
ใจเย็นนะโม ประเด็นคือเราต้องยึดป้อมนะ
ประเด็นคือต้องยึดป้อมอุ๊ยแม่งกดผิด คืออันนี้คือถ้าเกิดกูมาช่วยมึงมันจะเร็วขึ้นไหมเนี่ย
เออเร็วขึ้น
เอ้าพี่เชียได้แล้วเหรอ แล้วไงเราต้องไปยึดข้างบนต่อปะ
เราฆ่าเด็ก
อ้าวแล้วอีเซราตรงกลางอะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับมันมันจะตีเราปะ
แต่อยู่อย่างนี้
ไม่ทันแล้ว เฮ้ยอีนกอะอีนกแฝก โอ้โหยิงก็ไม่โดนกูนี่เชี่ยแม่งโคตรกระตุกเลยว่ะ
เตรียมยึดป้อม
โอ้โหโอ้โหเล่นกูเพลิน ไอ้ห่าเพราะกูอัพเฟซเอ้ยไม่ใช่อัพเฟซอัพยูทูบ
ห้ามยิงเหรอไซรัสอ่ะ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวมึงเก่งแล้วมึงค่อยยิงมัน โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยกำแพงเปรต
เหี้ยอะไรวะจริงเหรอเมื่อกี้
ร้องกันเป็นเสียงเดียวโอ้โห
โอเค
ไปไหนวะ
ไหวไหวไหว เราตามมันอยู่นะ
และอันเนี้ยคือ อ๋ออันนี้คือของเรา เฮ้ยเอาอีนกเปรต โอ้ย เอาหยุดให้แล้ว
Double kill.
กูเก่งนะครับโหมดเนี้ยกูเก่งกูไม่อยากจะคุย
เรียบร้อย
อยากรู้ว่าเคยร้านมันเก่งมะ กูจุดให้ <laughs> กูจุดให้ อื้อหือเต็มหัวกูเลย
โอ้ไอสัตว์ แม่งเสือกบูบ้าเว้ยแม่งหยุดเลยไม่ได้เลย
โว้ยเอ้ย เดี๋ยวจะมึงไง เอาเลยบวก แม่งเอ้ย
ไปไหนวะ อยู่ในเนี้ยแหละ
พยายามยึดป้อมไม่ได้อะมันได้เยอะ
อือหือ ถอยสิครับถอย ไอ้เคียนี่ก็จุดจริง
<laughs> กูจุดให้
แรด
ถอยโม
มาแล้วฟิล่า
อือหืออือหือ
โอ้กัดไม่ทัน แม่งยี่หายตัวได้
โอ้โห มึงเก่งก็จริงนะแต่ทีมแม่งเล่นกันไม่รู้เรื่องเลย มึงไล่แต่ฆ่าเลยนี่ว่า
ฆ่ามันได้หนึ่งแต้มไง
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ดิ โอ้พี่ป้อมดิ โอ้เงาป้อมไป อ้าว
ป้อมแม่งอยู่ไหนวะกูมองไม่เห็นป้อมเลยเนี่ย อ๋อตรงนั้นคือป้อมเหรอ โอ้ไม่มีใครช่วยมาต่ออีกไข่เฮี้ยนี่เลย
ข้างหลังเต็ม
เห็นละ คือถ้าเกิดมันขึ้นเป็นสัญลักษณ์ไฟฟ้านั่นคือเราเป็นเจ้าของป้อมอยู่ปะหรือว่าไง
ไหน
อ๋อหรือ
เปล่าป้อมมันจะหายไปหลังจากที่ดึงแล้ว
อ๋อคือถ้าเกิดมันขึ้นเมื่อไหร่ต้องไปจัดการว่างั้น
ใช่แล้ว
โอเคกูจัดล่าง
อืมเฮี้ยโคตรแรงอีนกอ่ะ
แดงสิครับ โอ้ไปเก็บเลือดดิ
ไหนอ่ะ
เก็บเลือดดีจุดเขียวๆอ่ะ
โอ้ พยาบาลไง
เอาเหรอไม่รู้
เออ
เออพี่ก็ไล่เก็บอยู่เนี่ยแม่ง
เอา
นี่คืออะไรวะพี่แบทข้างบนคืออะไรวะ
จุดบนคือเรามาเกิดได้ทั้งฝั่งมันแล้วก็ฝั่งเรา เห็นปะ
คือใช้ร่วมกัน
เออ
ยิวผมพี่ดิพี่แบท
กูก็มีฮิวนี่หว่า โมระวังนะมึง อย่าให้มันได้ไปเด็ดขาด ใครได้ไปวะ ใครได้ไปวะ นกเหรอ อุ้ย
พี่แบททิ้งเพื่อนเลยอ่ะ
มันได้ไปนะตัวมันจะใหญ่นะนกอ่ะ สู้ไม่ได้ว่ะ แชมเปี้ยนสู้ไม่ได้
Without
หายไปเลยแล้ววะ
วายโอ้ย
โอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย โอ้โห
โมแม่งโดนลุกหลง
ระบาลเลย
วิชิต
สู้ไม่ได้ ไม่มีแทง ไอ้เหี้ยนกมันตายยังวะ เอานกให้ตายก่อน
อย่าง อื้อหือ
ล่างเว้ยล่างเว้ย
โอ้โหแรงชิบหายอีแบท
เฮ้ยเอาอีฟให้กูหน่อย อีฟแรงอีฟแรง อีฟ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 
เอาอีฟหน่อยดิ
อีฟแรงมากเลยว่ะ เอาอีก
โอ้โหก็ไม่มีใครมากันให้กูเลย
เอาเลย
เออ
เกมหน้าต้องแบนเฮียนี่ละ คิโอล่า นกตายแล้วเว้ยนกตายแล้วใช่ป่ะ
I'll have my revenge.
เฮ้ยมันจะเอาอันนี้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไปได้ไป
ติ๊งอ่ะดูรูปมันนี่รูปโผล่กลางอยู่นั่นน่ะ
โอ้โห
They will suffer.
ลาก่อน
โอ้โหเฮีย
I'll have my revenge.
แบทยิ้วหน่อย
เฮียนิดเดียว สัตว์แพ้ว่ะ แขาดเลย
อย่างนี้พอมันไม่ขึ้นสัญลักษณ์อะไรคือเราก็มีหน้าที่แค่ไล่ฆ่าพวกตัวอื่นใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วสัญลักษณ์มันจะขึ้นมาเมื่อไหร่วะเมื่อไอ้บัฟของไอ้พวกนี้หมดเหรอ
สัญลักษณ์คืออะไรมึงพูดดีเลยของมัน
ไอ้ที่มันเป็นอะไรอะไอ้ที่มันให้เราเข้าไปยึดอะ กูเห็นมันเหมือนมีสาระเขียวๆโผล่ขึ้นมา
นั่นแหละ โอ้โหเหี้ยจริง
จริงแม่งโหดสัส
โมทำไมวะโมโมโมตัวโมบวก แพ้ว่ะ
ไม่แปลกใจเลย
เสียใจ อ้าว
กลับมาแล้ว
เฮียเกิดใหม่ด้วยแค่ พี่แบนเขาเหยียบกับดักทำไมอะ
ก็ไม่รอดหรอก กูมองตรงกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย เปิดฆ่ามัน
ค่าอะไรล่ะครับผมไม่มีท่าอะไรเหลืออยู่เลย
โดนมันฆ่า เอออย่างนั้นแหละโมเอาให้ได้ยึดมาให้ได้ ยึดมาให้ได้โมเอาเลย เออเอาไม่ใช่มึงนี่ว่ะ
ตัวใหญ่แล้วไงวะพี่แบน
โอ้ จะรู้ซึ้งถึงความเก่งของตัวใหญ่
เลือดเยอะเหรอ
จริงแม่งเป็นตัวที่น่า แบนมันมากเลยวะ
เล่นไม่ได้เป็นเลยจ้า
มันก็เล่นอย่างนี้แหละ
แม่งงงชิบหาย
มัน